ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่วัด ในขอนแก่นนะครับ น่าจะเป็นวัดธาตุนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราเจอวัดไหนก่อนแล้วก็ <laughs> จะพาทุกคนไปชมวัดนั้นก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอน 10 โมงเช้าของขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นซิตี้นะครับ โอ้อันนี้กรมราชทัณฑ์ปะ นี่ ไปเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่วัดนะครับ ตอนนี้เราขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่วัดธาตุ พระอารามหลวงนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาไหว้พระธาตุกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอาคารสมเด็จพุทธจารย์อาจ อันนี้ก็บรรยากาศวัดก็จะเงียบๆนิดนึงนะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้คือเป็นพระอุโบสถนะครับอยู่ด้านหน้าของเรานี่เลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดู เขามีโรงเรียนด้วย นี่ให้ดูด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็น โรงเรียนวิเวกธรรมประสิทธิ์วิทยานะฮะ ก็คือจะเป็นอยู่ในวัดนะครับ อาคารโรงเรียน นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปเดินดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปไหว้พระในพระอุโบสถก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าพระธาตุทีหลังนะครับ อันนี้ก็ ไปทางฝั่งนี้ไปทางฝั่งนี้ อันนี้ ศาลาวันนี้เนี่ย เข้าทางฝั่งนี้ได้เลยนะโอ้สวยมาก ไปเดินดู นี่หลวงพ่อ นี่ไงในวัด อันนี้น่าจะเป็น เจ้าอาวาสนะ ดูบรรยากาศ ด้านในพระอุโบสถนะครับ ประมาณนี้ โอ้ยสูงมากพระอุโบสถสูงมากแบบสูงใหญ่เด่นมากเพราะว่าปกติแล้วถ้าไปแบบบางวัดก็ อาจจะแบบหลังไม่ได้สูงเนาะอันนี้คือสูงมากเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ สวยมาก อลังการมากทุกคนพูดดังไม่ได้ สุดยอดอลังการมากพูดดังไม่ได้นะ เสียงมันสะท้อน ฟิล ASMR ว้าว สวยมาก นี่นะครับประมาณนี้นะครับ สวยมากครับ สูงมาก นี่ดูนี่นะ สูงแบบสูงจริงอะ ตอนนี้เราไหว้พระที่พระอุโบสถเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังท่านนี้ไปไหว้พระธาตุกันนะครับอยู่ที่วัดธาตุขอนแก่นนะฮะเป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าทางด้านนู้นเขาก็จะมีแบบจุดให้เรา เข้านะ จะไปเข้าอีกฝั่ง โรงเรียนพระอุโบสถเป็นแบบพระอุโบสถที่สูงมากสูงมากเดี๋ยวให้ดูด้านหลังใหม่ นะ นี่เลยนะฮะ เดี๋ยว นี่ คือแบบ ดูอย่างเงี้ยคือสูงมากเลยนะทุกคนแล้วก็พอเข้าไปด้านในอ่ะโอ้โหสูงมากคือแบบภายในสูง <laughs> สวยแล้วสวยมากเลยนะเพราะว่า ข้างใน วัดจะทำเป็นแบบ พื้นแดงนะฮะ มันแบบ อลังการอ่ะ เราก็กะว่าเดี๋ยวแบบมาไหว้พระ ตามวัดต่างๆอยู่ในเมืองนะครับอาจจะไม่ได้ออกไปแบบเขตนอกเมืองเท่าไหร่นะเพราะตอนนี้ก็คือจะอยู่ในเมืองจะเป็นส่วนใหญ่ เปิดเวลา 8 โมงเช้าปิดเวลา 6 โมงเย็นอันนี้ทางเข้านะครับ อ๋อถอดรองเท้าอยู่ตรงนี้ ให้ถอดรองเท้าด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อนแป๊บนึง โอเค ไป ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในพระธาตุนะครับ นี่เป็นแบบนี้เนาะ โอ้โห เดี๋ยวลองเดินดู อันนี้เป็นด้านข้างเดี๋ยวเราเข้าไป ด้านใน คนไม่ค่อยเยอะเนาะ สาธุ สาธุสาธุ อ๋อเป็นพระธาตุแบบนี้ ขึ้นไปด้านบน สาธุ เราต้องไปบูชาดอกไม้หรือเปล่า บูชาดอกไม้มาไหว้ สวยอยู่นะทุกคน เป็นแบบข้างในเนี่ย เห็นไหมข้างบนมันก็จะเป็นโพรง สูงขึ้นไปจนสุดนะ พระธาตุแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านในของพระธาตุมีประตูสี่ฝั่งนะครับแล้วก็ มาปิดทองตรงนี้นะครับ ไป เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศด้านบนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างด้านล่างเขาก็จะมีบูชาวัตถุมงคลนะฮะ นี่ ให้ดูแบบ ใกล้ๆพระธาตุใกล้ๆ เนี่ยวัดพระอยู่ด้านข้างนะฮะ สามารถมาไหว้พระต่างๆอยู่ด้านนี้ได้ ทำบุญสุนทาน เดี๋ยวเราเดินครบสักหนึ่งรอบก่อน แล้วค่อยลงไปด้านล่าง เดินดูบริเวณโดยรอบ แล้วขอนแก่นก็ฝนตกดีดี เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนจนถึงเช้า พอสายๆมาแดดออกเนี่ยฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว ขอนแก่น ไป ลงเรือ นี่นะครับ พระธาตุนะครับวัดธาตุ พระอารามหลวง อ.เมือง จ.ขอนแก่นนะครับ ลงไปด้านล่างดีกว่า เราต้องเดินเวียนขวานะทุกคน สาธุ บูชาพระรัตนตรัย ตรงนี้เขามีการใส่แบบ พระแต่ละองค์ก็จะมีกระดูกของ คนอยู่ นี่ สวยไหม อันนี้คือ วิวว่าพระธาตุเต็มๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ไปลองเดิน เมื่อสักครู่เราเดินด้านบนแล้วเดี๋ยวลองลงมาเดินดูด้านล่างนะว่า มีอะไรบ้างนะครับพญานาค ทุกวัดเขาก็จะมีพญานาค คุ้มครองอยู่ นี่เลยก็มีแบบ เสี่ยงเซียมซีด้วย ทำบุญอุ้ยเดี๋ยวทำบุญกระเบื้องเดี๋ยวแผ่นละ20 บาทนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา เขียน ทำบุญกระเบื้องกันนะ ทำบุญกระเบื้องเรียบร้อยนะฮะ ก็เนี่ยเดิน อ๋อเหมือนแบบพระแต่ละองค์แต่ละองค์ก็จะมีบรรจุอัฐิ ไว้ ของแต่ละองค์นะฮะ ชวด ให้ดูมุมนี้ <laughs> ให้ดูวัดมุมนี้โอ้ นี่เลยอุ้ยมุมนี้แบบเห็นโบสถ์ด้วยแล้วก็เห็นเจดีย์ด้วยพระธาตุด้วย แล้วก็นี่คือวัดธาตุนะครับ วัดธาตุ พระอารามหลวงนะครับ จังหวัดขอนแก่น อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ ก็พาทุกคนมาไหว้พระแล้วก็ทำบุญก่อนที่จะไปเดินทางไปสถานที่อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของการมาทำบุญที่วัดธาตุแล้วนะครับ เจอกันในครั้งถัดไปนะครับ ว่าจะพาไปที่ใดเพิ่มเติมอุ้ยสะดุด จะไปที่ใดเพิ่มเติมนะครับบ๊ายบาย